สวัสดีครับผม ต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะที่ 10 มกราคมนะครับผมสวัสดีคุณธนพงศ์ด้วยนะครับ สวัสดีนะฮะวันนี้อ่านหนังสือกันนะฮะกับหนังสือ The House of Rothschild นะฮะเป็นตอนที่ 14 ก็คือตอนจบแล้ววันนี้นะน่าจะจบเลยนะครับไม่มีอะไร ที่จะต้องอ่านเพิ่มจากนี้นะไม่น่าจะยาวมากด้วยนะครับตอนนี้ ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนใน YouTube ไทยทาว Channel นะครับแล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆใน Rumble ไทยทาว Channel ด้วย นะครับรวมถึงใน Facebook Fanpage Sack Nobody ด้วยนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ support กันได้ครับตาม รายละเอียดด้านบนนะที่เห็นตามหน้าจอเนี่ยฮะทั้งด้านนู้นด้านนี้มีหมดเลยนะครับผม โอเค เราเริ่มกัน เลยเดี๋ยวผมอ่านแป๊บหนึ่งเปิดไฟหนังสือก่อนลืม วันนี้อากาศร้อนมากครับพอดีผมเลิกงานมาเลยต้องขออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะหน่อยไม่ไหว นะครับร้อนจริงๆ เมืองไทยเป็นไงบ้างครับวันนี้อุณหภูมิที่นี่ประมาณ 28-29 องศา บางคนบอกอู้นั่นคือร้อนแล้วเหรอใช่ครับร้อนของที่นี่ฮะ <laughs> สำหรับผมนี่คือร้อนมากแล้วนะฮะ อ่ะ เรามาอ่านกันต่อนะครับ กับ chapter ที่ 16 นะครับ chapter ที่ 16 นะฮะ การปฏิวัติของคอมมิวนิสต์ในจีนดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความกังวลให้กับรอธชาลด์ ซึ่งในวันนี้ประกาศอย่างภาคภูมิใจในเว็บไซต์ของตนว่าธุรกิจของเราเป็นหนึ่งในสถาบันธุรกิจของตะวันตกแห่งแรกๆที่สถาปนาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งในปี 1953 อันนี้คือเกริ่นนำในบทนี้ บทนี้มีชื่อตอนว่ารอธชาลด์หลังม่านไม้ไผ่นะครับ เริ่มเลยนะฮะ หลังสงครามฝิ่นที่เกิดขึ้นระหว่างปี 1839 ถึง 1842 อังกฤษเข้ายึดครองฮ่องกงและจีนถูกบังคับให้เปิดท่าเรือ 5 แห่งให้พ่อค้าชาวยุโรปค้าขาย ช่วยเร่งให้การ แลกเปลี่ยนชาและผ้าไหมจากจีนกับแร่โลหะจากตะวันตก และฝิ่นจากอินเดียขยายตัวอย่างรวดเร็ว และสร้างโอกาสใหม่ๆครับทางธุรกิจสำหรับอังกฤษ ในปี 1853 ครับ Rothschild House ที่ลอนดอน คือ NM Rothschild and Son มีการติดต่ออย่างสม่ำเสมอครับกับ Crampton's Hanbury and Co นะฮะ บริษัทการค้าในเซี่ยงไฮ้ ในการส่งเงินจากเม็กซิโกแล้วก็ยุโรปเข้ามา นับเป็นการเข้าไปในจีนครั้งแรกครับของรอธชาลด์ นอกจากเงินกู้นะรอธชาลด์ยังนำฝิ่นจากกัลกัตตาอินเดียเข้าไปในจีนด้วย ปี 1874 ครับ รัฐบาลจีนที่ยังอยู่ในยุคราชวงศ์กู้เงินเป็นครั้งแรกครับจากแหล่งเงินทุนอังกฤษที่ตั้งอยู่ในฮ่องกง คือฮ่องกง and Shanghai Bank นะครับก็คือฮ่องกง and Shanghai Banking Corporation หรือ HSBC โอ้ชื่อนี้เองเหรอเนี่ย บางทีผมไม่รู้มาก่อนนะจริงๆผมไม่รู้มาก่อนว่า HSBC เนี่ยมันย่อมาจากฮ่องกง and Shanghai Banking Corporation นะครับไม่รู้ <laughs> ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่นะฮะ แล้วก็จาดีนแมทิสันแอนด์โคนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฮ่องกงแลนด์1ใน4ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ในฮ่องกงนะครับ อ๋อมีขยายความนิดนึง นะขยายความ สงครามฝิ่นหรือว่า Opium เหรอ น่าใช้คำนี้นะ Opium Wars นะครับเกิดขึ้น2ครั้งระหว่างอังกฤษกับจีน ซึ่งสาเหตุหลักเกิดจากจีนพยายามหยุดยั้งการค้าฝิ่นและการค้าขายที่ไม่เป็นธรรม โดยจีนห้ามนำเข้าฝิ่นจากอินเดีย ที่อังกฤษควบคุมอยู่ เพื่อแลกกับชาและก็ผ้าไหมของจีนนะครับ ซึ่งเป็นการค้าที่ร่ำรวยนะครับหากเป็นการค้าที่น่าสงสัยทางจริยธรรมเศรษฐกิจของจีนถูกทำลายลงอย่างย่อยยับจากการที่จีนต้องนำเข้าฝิ่นจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อยังคงเอกราชของจีนไว้โดยสงครามฝิ่นครั้งที่1เกิดขึ้นระหว่างปี 1839 ถึง 1842 แล้วก็สงครามฝิ่นครั้งที่2เกิดขึ้นระหว่าง 1856 ถึง 1860 สงครามฝิ่นทั้งสองครั้งครับจีนพ่ายแพ้ถูกบังคับให้เปิดท่าเรือ ตามสนธิสัญญานะฮะรวมถึงที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ให้กับพ่อค้าชาวตะวันตกแล้วก็ยกอธิปไตยเหนือฮ่องกงให้กับจักรวรรดิอังกฤษอันนำมาซึ่งจุดจบของราชวงศ์ชิงนะครับชาวจีนเรียกสิ่งที่พบเจอนี้ว่า100 ปีแห่งความอัปยศอดสูทั้งนี้ครับอยากให้เข้าใจก่อนครับว่าการที่อังกฤษสามารถเอาชนะในสงครามจีนได้นะครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ยผ่านการปฏิวัติอุตสาหกรรมก่อนนะครับความทันสมัยของอาวุธปืนรวมปืนใหญ่ที่ทำด้วยลูกเหล็กนะครับแม้เอาเรือมาไม่กี่ลำก็สามารถชนะประเทศที่มีคนหลายสิบล้านคนได้ เราก็จะเห็นครับว่าอย่างในหนังจีนอย่างเช่นแบบยิปมันนะฮะหรือหลายๆเรื่องที่พูดถึงช่วงนั้นนะฮะช่วงสงครามฝิ่นเลยก็ตาม มันก็จะเห็นเลยครับว่าจีนเขาพ่ายแพ้จริงๆนะต่อทางเทคโนโลยีทางอังกฤษนะครับ <coughs> เยอรมันครับต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมนะฮะในการปล่อยกู้ให้จีนด้วยอดอล์ฟ ฮันเซมัน นักธุรกิจแล้วก็ในธนาคารเยอรมันครับเข้าหารอชชาแล้วก็ HSBC นะครับพร้อมข้อเสนอตั้งธนาคาร Deutsche Asiatische Bank นะครับที่เซี่ยงไฮ้ในปี 1889 โดยมีธนาคารชั้นนำของเยอรมันมากกว่า 13 แห่งร่วมถือหุ้นในสัดส่วนเท่ากันก็คือประมาณ 6-9% แล้วก็ NM Rothschild Son ถือหุ้น 6.2% แม้ธุรกิจของธนาคารคือการให้สินเชื่อการค้าครับแต่รายได้หลักเนี่ยมาจากการเป็นที่ปรึกษาแล้วก็จัดจำหน่ายพันธบัตรของรัฐบาลจีนครับแล้วก็ปล่อยกู้ให้กับโครงการก่อสร้างรถไฟในจีน นาธาเนียลหรือว่านัตตี้รอชชาวนะครับซึ่งเป็นผู้นำ NM Rothschild and Son ต่อจากนาธานบอกว่า เป้าหมายหลักในการเป็นพันธมิตรกับเยอรมันในครั้งนี้เนี่ยคือการยุติการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจในการปล่อยสินเชื่อให้จีนแล้วก็ให้อยู่มือ และให้อยู่มือของกลุ่มอยู่ในมือของกลุ่มบริษัทข้ามชาติเพียงกลุ่มเดียว เรียกง่ายว่าจะรวบอำนาจ ในการประชุมของนายธนาคารและพรรคการเมืองในลอนดอนในเดือนกันยายนในปี 1898 มีการตกลงที่จะแบ่งจีนออกเป็นเขตอิทธิพลของเยอรมันและก็อังกฤษ เพื่อจุดประสงค์ในการจัดสรรสัมปทานทางรถไฟ โดยพื้นที่ในหุบเขาแยงซีอยู่กับอังกฤษ ซานตงเป็นของเยอรมัน แล้วก็แบ่งสัมปทานรถไฟสายเทียนสินซินเกียงออกเป็น2ส่วน เมื่อเยอรมันส่งคณะสำรวจไปยังประเทศจีนครับ หลังจากการพังงาดขึ้นของแมนจูในรัสเซียเมื่อปี 1900 พวกเขาขอให้รอชาเนี่ยไปให้คำรับรองกับลอนดอนว่า รัสเซียจะไม่เสี่ยงทำสงคราม แล้วก็ในเดือนตุลาคมครับ อังกฤษและก็เยอรมันได้ลงนามในข้อตกลงใหม่เพื่อรักษาบูรณภาพของจักรวรรดิจีน และการค้าแบบเปิดประตู ไม่ต้องใส่เลยครับว่าเป็นการร่วมมือทางการค้าระหว่างแองโกเยอรมัน การปฏิวัติในประเทศจีนครับปี 1949 พรรคคอมมิวนิสต์ครับได้รับชัยชนะนะครับเหมาเจ๋อตง ก้าวขึ้นเป็นผู้นำอีก 9 ปีต่อมาครับเกิดกระบวนการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนปิดประเทศ ธุรกิจและการลงทุนของต่างชาติถูกปิดหมด การปฏิวัติของคอมมิวนิสต์ในจีนดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความกังวลให้กับรอชาวครับ ซึ่งในวันนี้ประกาศอย่างภาคภูมิใจในเว็บไซต์ของตนนะครับ ว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสถาบันธุรกิจของตะวันตกแห่งแรกๆครับที่สถาปนาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งในปี 1953 ช่วงปี 1975 ครับวิกเตอร์ เดอ รอชาลครับหรือว่า นาธาเนียล เมเยอร์ วิกเตอร์ รอชาลนะครับเข้ามาเป็นประธานของ NM Rothschild & Son คนนี้เนี่ยมีบทบาทมากในช่วงสงครามเย็นตั้งแต่การเปิดประเทศของจีนนะครับ ปี 1975 ครับคือปีที่สหรัฐอเมริกา โดยประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันครับเปิดสัมพันธไมตรีกับจีน ปี 1979 NM Rothschild & Son ให้คำแนะนำเกี่ยวกับองค์การพัฒนาในจีน หลังจากนิกสันไปเยือนจีนในปี 1976 เขาก็เข้าไปพัฒนาในประเทศจีนครับก็คือก่อนเปิดการค้ากับจีนนั่นเอง ครั้งหนึ่งครับเอเวอรีน เดอ รอธชาลครับใช้ในตำแหน่งของประธานของนิตยสาร The Economist นะครับ ได้ไปเยือนประเทศจีนแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวแทนของธนาคารเข้าพบปะหารือเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆที่เป็นไปได้โดยเฉพาะทองคำ และการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาชำนาญมาตลอดชีวิตหลายร้อยปีนี่คือการเริ่มเข้าไปวางรากฐาน รอธชาลเนี่ยตั้งเป้าที่ชัดเจนในการเป็นหนึ่งในธนาคารชั้นนำในการจัดหาเงินทุนสำหรับประเทศจีนนะครับ นโยบาย 4 ทันสมัยของเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความเข้มแข็งในด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมกลาโหมวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี บริษัทต่างชาติครับได้รับเชิญเข้าร่วมและก็ช่วยเหลือในโครงการพัฒนาจำนวนหนึ่งในประเทศจีน ในบรรดาบริษัทอังกฤษที่เข้ามาในประเทศจีนครับในปี 1979 ครับได้แก่ บริษัทในอุตสาหกรรมถ่านหินวิศวกรรมซึ่งเข้าประมูลก่อสร้างโรงไฟฟ้า 2 แห่ง แห่งหนึ่งใกล้กรุงปักกิ่งและอีกแห่งหนึ่งก็ใกล้มณฑลเจียงซูโดยมี NM Rothschild & Son ครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินสำหรับโครงการเหล่านี้ ลองนึกภาพประเทศจีนตอนเปิดประเทศใหม่ๆครับว่าเป็นประเทศที่ยังเป็นทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลยังเป็นเมืองเล็กๆล้าหลัง ไม่มีความทันสมัย อะไรเลยนะพูดง่ายคือบ้านนอกมาก คนที่ไปไฟแนนซ์ทางด้านการเงินให้ประเทศเนี่ยนะให้ประเทศจีนนะจนจีนเนี่ยกลายเป็นมหานครขนาดใหญ่มากกว่า 30 แห่งเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ คนที่ไฟแนนซ์การเงินจะได้กำไรมากมายมหาศาลแค่ไหนคิดเอาแล้วกันนะครับและคนที่ไฟแนนซ์ก็คือรอชานั่นเอง ก่อนปี 1975 ครับ จีนถือว่าเป็น failed state ตั้งแต่มีการแย่งชิงอำนาจจากราชวงศ์ชิงเป็นต้นมา จีนได้หยุดการพัฒนาในประเทศไปอย่างสิ้นเชิงครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาพัฒนาหลังจากปี 1976 นี่เป็นรูปแบบเดียวกับที่ทุนเคลื่อนย้ายจากญี่ปุ่นก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 มาเป็นทุนที่สนับสนุนในจีน ในทุกๆอย่างทำให้จีนเนี่ยถูกเนรมิตขึ้นมา สุดท้ายครับเมื่อถึงจุดสูงสุดจุดหนึ่งก็จะไปแข่งกับกลุ่มมหาอำนาจเดิม ก่อให้เกิดกระบวนการไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 เป็นบริบทที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 ในปี 1996 ครับก่อนเกิดวิกฤตทางการเงินในเอเชีย NM Rothschild & Son ครับได้ทำข้อตกลง MOU กับธนาคารอุตสาหกรรมและก็การค้าของจีน หรือว่า ICBC เพื่อทำธุรกิจวานิชธนากรหรือว่า Investment Banking ในประเทศจีน จากนั้น Rothschild ก็เปิดสำนักงานตัวแทนขึ้นในเซี่ยงไฮ้ครับ ICBC เป็น Global Bank มีสาขาในประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อรองรับการลงทุนต่างทางด้านธุรกิจของคนจีนที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งเป็นแนวความคิดแบบเดียวกับธนาคารยิวไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs JP Morgan แล้วก็ Chase Manhattan นะครับของ Rockefeller ก็คือสนับสนุนชนชาติยิวในสหรัฐอเมริกา ด้านการเงินเพื่อสร้างธุรกิจ ในปี 2006 ครับ เอ็ดมอนด์ เดอ Rothschild Banque นะฮะธนาคารของ Rothschild ในฝรั่งเศสกลายเป็นธนาคารที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของเอกชน แห่งแรกนะครับที่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการกำกับดูแลธนาคารของจีนครับให้เข้าสู่ตลาดการเงินของจีนได้ 29 มีนาคมครับปี 2010 นะครับ เซียจาง กีรี่นะฮะ ผู้ผลิตรถ EV ของจีน Take Over บริษัท Volvo Car จาก Ford Motor ด้วยเงิน 1.8 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับเป็นการเข้าซื้อกิจการต่างประเทศที่ใหญ่สุดของบริษัทจีนในช่วงเวลานั้น ซึ่งได้รับชื่อแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับแล้วก็สิทธิ์ในทางทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้อง ผ่านธุรกรรมข้ามพรมแดนที่ซับซ้อนครับ ทีมวานิชธนกิจของรอชาวในจีนที่นำโดยเจนนิเฟอร์ยู มีบทบาทสำคัญในการเจรจาครั้งนี้ครับอีก2คนเป็นที่ปรึกษาที่ทำงานกับรอชาวยุโรปนะครับรอชาวยุโรป เจนนิเฟอร์ครับแต่งงานกับลูกบุญธรรมของอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิง ทำให้มีสายสัมพันธ์เข้าถึงวงในอำนาจ ซึ่งเป็นตัวช่วยให้เซียเจียงกีลี่นะครับ เทคโอเวอร์วอลโวได้สำเร็จ โอ้นี่เขามีเส้นสายอย่างนี้นี่เอง นะครับ ในปี 2011 ครับ Domaines Baron de Rothschild ครับธุรกิจไร่ไวน์แล้วก็โรงบ่มไวน์แล้วก็ไวน์แดง1ใน5อรหันต์ชาโตลาฟิเต้ซึ่งตกทอดหรือว่าลาฟิเต้หรือลาไฟเนี่ยครับไม่แน่ใจ ซึ่งตกทอดมาถึงรอธชาสายฝรั่งเศสรุ่นที่ 4 ร่วมกับบริษัทการลงทุนของจีนครับ China International Trust and Investment Corporation ทำไร่องุ่นเพื่อผลิตไวน์แดงครับ บอร์โดสไตล์ที่มณฑล ซานตงในประเทศจีน ในปี 2014 ครับรอธชาแนะนำกลุ่มห้างสรรพสินค้า House of Fraser ในการขายธุรกิจให้กับ Sand Power Group of China ในราคา 450 ล้านปอนด์ House of Fraser ครับมีร้านค้ามากกว่า 60 แห่งทั่วสหราชอาณาจักร แล้วก็ในไอร์แลนด์ ก่อตั้งขึ้นในเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Fraser and Sons นะครับ ว้าว พูดง่ายคือ สรุปแล้วแม้แต่มหาอำนาจจีนที่กำลังเติบโตตอนนี้ก็มีรอธชาอยู่ด้วยเบื้องหลังแล้วเนี่ย มาถึงบทส่งท้ายกันนะครับ จะจบแล้วนะครับ บทส่งท้ายชื่อว่า CIC สภาทุนนิยมของรอธชาครับ เบนิโต มุสโสลินีครับนายกรัฐมนตรีจอมเผด็จการของอิตาลีครับผู้ก่อตั้งขบวนการฟาสซิสต์เคยให้นิยามลัทธิฟาสซิสต์ว่าคือการรวมตัวกันของอำนาจบรรษัทกับอำนาจรัฐ Council for Inclusive Capitalism หรือว่า CIC หรือว่าสภาทุนนิยมครับก็คือตัวแทนรูปธรรมของเมล็ดพันธุ์แห่งแนวความคิดเผด็จการนั้น คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อ หรือไม่รู้จัก CIC เพราะก่อตั้งขึ้นในช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิดถึงจุดสูงสุด ประชาชนส่วนใหญ่ครับอยู่ในภาวะกังวลแล้วก็หวาดกลัวจากข่าวที่รัฐและก็สื่อจงใจโหมประโคม CIC คือสิ่งที่นักทฤษฎีสมคบคิดได้เตือนไว้นานแล้วครับ จำชื่อนี้ไว้นะฮะ CIC นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่แฝงอยู่ในระบบการปกครองแบบอำนาจนิยมโดยรัฐครับภายใต้หน้ากากแห่งความใจบุญสุนทานมีมนุษยธรรม หน้าที่พื้นฐานของ CIC ก็คือรวมศูนย์บริษัทใหญ่ที่มีอิทธิพลระดับโลกทุกแห่งหรือเกือบทั้งหมดเข้าอยู่ในเครือข่ายรัฐบาลที่มีแรงจูงใจด้านอุดมการณ์มากกว่าการทำกำไรนะครับ CIC เป็นองค์กรที่นำแนวความคิดเรื่อง DEI หรือว่า Diversity นะความหลากหลาย Equality ความเท่าเทียม แล้วก็ Inclusive การมีส่วนร่วม แล้วก็ ESG ครับ Environmental นะฮะ Social and Governance ก็คือสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาล มาแปลงให้เป็นการปฏิบัติโดยให้รางวัลแก่องค์กรธุรกิจที่ส่งเสริมค่านิยมของลัทธิโลกาภิวัตน์ และความตื่นตัวในเรื่องความหลากหลาย ความเท่าเทียม การมีส่วนร่วม รวมทั้งการตั้งเป้าหมายลดภาวะโลกร้อน ในทางกลับกันครับ องค์กรที่ไม่เชิดชูสนับสนุนค่านิยมดังกล่าวจะถูกลงโทษ เห็นไหมว่าตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนเห็นไหมฮะไปสู่ โลกของความเป็นกรีนมากขึ้นธุรกิจต้องเป็นอย่างนี้หมดเลย นี่มันหลักการ CIC ชัดๆเลยนะเนี่ย ไอเดียง่ายๆเลยก็คือ ดึงบริษัทส่วนใหญ่ครับให้มาอยู่ในแถวของระเบียบการเมืองฝ่ายซ้าย เสร็จแล้วก็บังคับให้บริษัทเหล่านั้นครับใช้แพลตฟอร์มของตนครับใช้แพลตฟอร์มของตนนะฮะและก็การสื่อสารกับสาธารณะปลูกฝังอุดมการณ์ค่านิยมของตนให้มวลชน ว้าว เราได้เห็นการดำเนินการตามกลยุทธ์นี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ โดยบริษัทหลายแห่งสร้างผลิตภัณฑ์คอนเทนต์แล้วก็การตลาดที่หลากหลายอย่างต่อเนื่องด้วยการโฆษณาชวนเชื่อความหลากหลายความเท่าเทียมและการไม่แบ่งแยก ไม่ต้องพูดถึงการโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านตะวันตกแล้วก็ต่อต้านอนุรักษ์นิยมนะฮะ ร่องรอยสุดท้ายของเศรษฐศาสตร์ตลาดเสรีจึงถูกทำลายนะครับเนื่องจาก แรงจูงใจในการแสวงหาผลกำไรได้ถูกแทนที่ด้วยแรงจูงใจทางการเมือง เหตุใดบริษัทต่างๆครับจึงเลือกที่จะเข้าร่วมกับ CIC แทนที่จะกำหนดค่านิยม วางกลยุทธ์กันภายในบริษัทเองเพราะนี่ไม่ใช่ทางเลือกครับแต่เป็นไฟบังคับที่ไม่อาจปฏิเสธ ผู้ที่เข้าร่วมก่อนจะได้ที่นั่งที่ดีที่สุดก็ที่โต๊ะของพันธมิตรผู้มาทีหลังอาจถูกบดขยี้ด้วยระบบราชการสังคมนิยมที่กดขี่นะครับ ทางเลือกอาจมาพร้อมกับคำมั่นสัญญาที่ว่าผู้นำองค์กรต่างๆครับจะได้รับบทบาทการกำกับดูแลอย่างกว้างขวางหลังจากการรีเซ็ตครั้งใหญ่ ของระบบทุนนิยมซึ่ง World Economic Forum หรือว่า WEF ครับกล่าวถึงบ่อยครั้ง CIC ครับมีผู้นำก็คือ Lady Lynn Forrester de Rothschild ภรรยาม่ายของ Evelyn de Rothschild นะครับ ผู้สืบทอด AM Rothschild and Son นะฮะแห่งลอนดอนนะฮะแล้วก็เครือข่ายผู้นำยังครอบคลุมไปถึงหุ้นส่วนธุรกิจพันธมิตรในรัฐบาล องค์การสหประชาชาติแล้วก็แม้แต่วาติกัน องค์ประกอบสำคัญในวาระโลกาภิวัตน์ที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งก็คือ ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับ ควบคู่ไปกับความสามารถในการพลิกโฉมทุกสิ่งในสังคมแล้วก็เศรษฐกิจของเราตลอดไป น่ากลัวเหมือนกันเนาะ แม้ว่าความสามารถของ AI ครับจะถูกประเมินเกินจริงไปมากแต่ดูเหมือนว่าบรรดาชนชั้นสูงครับจะคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่เหมือนเทพเจ้าครับที่จะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ เมื่อเร็วๆนี้ครับ Lady Rothschild หรือว่าน่าจะเป็นLady Lynn Forest เนี่ยนะฮะ Forrester เนี่ยนะฮะ ก็ไปออกสื่อเพื่อโปรโมทแล้วก็แก้ต่างประเด็นต่างๆที่เธอถูกโต้แย้งจากสื่อจากผู้สัมภาษณ์บางรายซึ่งทำให้เธอต้องยอมรับโดยปริยายว่า AI ก็เช่นเดียวกับโลกร้อนที่จำเป็นต้องมี การปฏิรูปในระดับรากแล้วก็สาขาของเศรษฐกิจเพื่อนำ AI มาใช้ซึ่งหมายความว่าตลาดเสรีต้องดำเนินต่อไป และพันธมิตรภาครัฐองค์กรจะต้องเข้ามาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วก็สิ่งที่ดียิ่งขึ้น AI ก็เหมือนกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เป็นข้ออ้างที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายการรวมศูนย์อำนาจระดับโลก CIC พร้อม ด้วยสถาบันต่างๆเช่น WEF นะหรือว่า World Economic Forum นะฮะแล้วก็ UN ยืนยันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่าใครบางคนจำเป็นต้องย้ายมา ใครบางคนจำเป็นต้องเข้ามาช่วยกลั่นกรอง AI เพื่อไม่ให้รัฐบาลใดใช้อำนาจที่ไร้ขอบเขตของตนทางที่ผิดครับ เป็นไปตามสูตรนะฮะคือสร้างปัญหาดูปฏิกิริยาเสนอวิธีแก้ไขนะหรือว่า problem reaction solution โลกาภิวัตน์ครับสร้างปัญหาขึ้นโดยไม่มีที่มาที่ไปจากนั้นแนะนำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์หรือว่าภัยคุกคาม ต่อมนุษยชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เป็นจริงจากนั้นพวกเขาก็เสนอบริการของตนในฐานะผู้ตัดสินที่ยุติธรรม และมีเมตตาต่อเทคโนโลยีและก็ผลกระทบของมัน Lady Rothschild ครับอ้างว่านายทุนจะต้องปรับลำดับความสำคัญของตนโดยคำนึงถึงสังคมหลังการมาถึงของ AI ข้ออ้างของเธอก็เป็นแค่ ESG ในอีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อมีการพูดถึงเรื่องตลาดเสรีน้ำเสียงของเธอออกไปในทางรังเกียจดูถูก คนเหล่านี้เกลียดแนวคิดเรื่องตลาดเสรีเพราะระบบทุนนิยมของอดัม สมิธเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้โดยตรงต่อการใช้อำนาจควบคุมเกินขอบเขตของพ่อค้า โครงสร้างทั้งสองนั้นแยกจากกันเราไม่สามารถมีตลาดเสรีหรือเสรีภาพ ภายในอาณาจักรการค้าขายแบบรวมศูนย์ได้ ไม่สามารถมีตลาดเสรีและสังคมนิยมภายในเศรษฐกิจเดียวกันได้และเพื่อความชัดเจนครับระบบที่เรามีในสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันไม่ใช่ระบบตลาดเสรีแต่เป็นระบบตลาดเสรีแบบเดิมที่ถูกบ่อนทำลายอย่างช้าๆเมื่อเวลาผ่านไป ตลาดเสรีมีความยุติธรรมอยู่แล้ว แต่ถูกชนชั้นสูงขององค์กรแทรกแซงความยุติธรรมดังกล่าว เมื่อพวกเขาร่วมมือกับรัฐบาลครับเพื่อควบคุมระบบที่พวกเขาชอบและมีความได้เปรียบที่เกินควรความไม่เท่าเทียมที่รอธชาลอธิบายว่าเป็นเหตุผลสำหรับการรวมศูนย์นั้นแท้จริงแล้วถูกสร้างขึ้นโดยชนชั้นสูงเช่นเธอนั่นเอง CAC และก็วาระการรีเซ็ตครั้งใหญ่นั้นเป็นเพียงเครื่องมือในการยึดอำนาจองค์กรและก็ชนชั้นสูงตลอดไป พวกเขาจะเป็นคนตัดสินใจว่าบริษัทใดจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าตายไป อะไรคือค่านิยมทางสังคมในศตวรรษหน้า พวกเขาต้องกำหนดวิธีใช้ทรัพยากรของโลกแล้วก็ดูว่าใครจะได้รับอนุญาตให้เข้าถึงทรัพยากรเหล่านั้น ทำไมพวกเขาควรเป็นผู้ตัดสินทุกอย่าง แม้แต่วิกฤตเงินเฟ้อที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นผลโดยตรงจากรัฐบาลและธนาคารกลาง ที่ก้าวเข้ามาด้วยเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ครับ เพื่อช่วยบริษัทที่ใหญ่เกินกว่าจะล้มเหลว จากแนวทางปฏิบัติที่หายนะของพวกเขาเอง พวกนักโลกาภิวัตน์จะโต้แย้งคำถามข้างต้นว่า AI จะเป็นคำตอบสุดท้ายเพราะ AI เป็นกลางที่สุด เนื่องจากไม่มีอคติทางอารมณ์หรือการเมือง พวกเขาจะยืนยันว่า AI จะต้องกลายเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจของอารยธรรมมนุษย์โดยพฤตินัย ตอนนี้คงเข้าใจแล้วครับว่า ทำไมรอธชาลถึงกระตือรือร้นที่จะเป็นหัวหอกในการสร้างกรอบการกำกับดูแลระดับโลกสำหรับ AI ใครก็ตามครับที่ควบคุมการทำงานของ AI ใครก็ตามที่ตั้งโปรแกรมซอฟต์แวร์จะควบคุมโลกได้ โดยใช้ AI เป็นตัวแทน หากมีอะไรผิดพลาดก็พูดได้ว่า AI เป็นผู้ตัดสินใจไม่ใช่พวกเขา นี่คือรัฐบาลเงาที่สมบูรณ์แบบพ่อมดผู้มีเทคโนโลยีแห่งออส ใช้ควันและกระจกของหุ่นเชิด AI เพื่อครองโลก ขจัดความรับผิดชอบและสลายการกบฏทั้งหมดเพราะประชาชนไม่รู้ว่าจะโต้เถียงหรือว่าต่อต้านอัลกอริทึมไร้ใบหน้าในสภาวะดิจิทัลได้อย่างไร โอ้อันนี้ก็ ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละตอนนี้มันเขาเริ่มใช้เทคโนโลยีฮะเข้ามา ควบคุมผู้คน นะครับ อ่ะจบหนังสือเล่มนี้นะฮะเล่มต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะต้องขอดูก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าค่อยมาเริ่มกันใหม่ ขอบคุณหลายๆคนครับที่ติดตาม การอ่านหนังสือกันนะครับยังไงฝากด้วยครับกับรายการห้องสมุดราษฎรนะฮะจันทร์พุธศุกร์ครับทางช่องไทยทาวน์ชาแนลนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เรามี รายการที่ชื่อว่าตื่นเถิดชาวไทยจะเป็นเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าๆพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ